ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเกมพลิกชีวิตเจอเก้นคล็อปยันแดงเดือดทำลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์ก่อนหน้านี้เมื่อซีซั่นที่แล้วคล็อปสร้างผลงานพาทีมหงแดงไล่ยำผีแดงกระเจิง เจ็ดต่อศูนย์ แต่ในซีซั่นนี้ทีมของเขาโดนทีมของเอริกเทนฮากบุกมาแบ่งแต้มได้โดยดิโก้ดาโลฟูลแบ็กโปรตุกีสโดนไล่ออกในช่วงทดเวลาจากสองใบเหลืองอีกทั้งทีมเจ้าบ้านได้โอกาสส่องยิงมากถึง สามสิบสี่ ครั้งกระนั้นก็ดีแม้จะมีผลงานที่ย่ำแย่แต่นายใหญ่ดอยช์ชี้ว่าผลเสมอกับแมนเต็ดแบบไร้สกอร์กลายมาเป็นเกมที่ทำให้เรดแมชชีนมีฮึดจนระเบิดฟอร์มที่น่าเกรงขามได้ผมรักเกมกับแมนเต็ดเราไม่ชนะมันเป็นผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์แต่มันเป็นวันที่ทำให้เรากลับมาแข็งแกร่งอีกหนคล็อปกล่าว ตอนนี้เรากลับมาเป็นปึกแผ่นแล้วคุณไม่อาจแค่ครองบอลเอาไว้และยิงประตูแต่หากคุณแย่งบอลกลับคืนมาได้ในแดนบนมันก็จะทำให้คุณมีแนวโน้มจบสกอร์ได้มากขึ้นมันเป็นคำอธิบายและนับจากนั้นสำหรับผมซีซั่นเกิดความเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่เราต้องการเล่นทั้งนี้นอกจากจะเสมอกับผีแดงในเกมลีกที่แอนฟิลด์แล้วทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ยังโดนผีแดงเขี่ยตกรอบแปดทีมถ้วย เอฟ เอ คัพด้วยแต่พวกเขามีโอกาสชำระแค้นในเกมลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันอาทิตย์นี้ ผมหวังว่าพวกคุณจะคว้าแชมป์ผมพูดจริงๆนะคริส ไวลเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอวยพรให้ลิเวอร์พูลโชคดีกับการลุ้นแชมป์โดยเผยว่าส่วนตัวอยากเห็นหงแดงคว้าแชมป์ให้ได้ มันเจ็บนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่องว่างระหว่างเรากับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกยังห่างไกลมากๆเมื่อคุณล้มพวกเขาพร้อมที่จะกระทืบคุณให้ตายคาที่ทันที ลิเวอร์พูลจะฉีกจนคุณไม่เหลือชิ้นดีเรื่องนี้ผมเข้าใจได้ดีที่สุดคุณดูบรรยากาศในสนามสิทั้งหมดมันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อคว้าแชมป์ทิ้งทวนให้กับผู้จัดการทีมของเขาจากใจเลยผมหวังให้พวกเขาได้สิ่งนั้นผมพูดจริงๆนะ ที เอ็น ที Sport รายงานว่าคริส ไวเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพูดถึงความยอดเยี่ยมของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลแม้จะเป็นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามแต่เขาชื่นชมอย่างมากเลยทีเดียว ผมว่าเกมนี้ถูกตัดสินโดยคนคนเดียวนั่นก็คือแม็กอลิสเตอร์เขาคือระดับโลกแบบแท้จริงการปิดเกมนี้ด้วยระดับ first class ไม่มีใครจะทำได้แบบนั้นขอความเห็นใจเราหน่อยลูกยิงนี้มันระดับโลกจริงๆเราต้องก้มหน้าทำงานหนักกันต่อไป ตอนที่ผมเห็นเขากำลังยิงมันออกไปผมหวังว่าลูกบอลนั้นจะลอยไปที่อัฒจันทร์เดอะคอปแต่มันไม่ใช่แบบนั้นมันพุ่งเข้าประตูชนิดที่ผู้รักษาประตูของเราทำอะไรไม่ได้แต่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นผู้เล่นระดับโลก พวกเขาเข้าไปสู่จุดสิ้นสุดและอื่นๆอีกมากมายด้วยในเกมนี้ ประตูนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราพ่ายแพ้ มันมาในเวลาที่สำคัญ เวลาที่พวกเขาต้องการมัน เราพยายามหยุดแล้วหลังจากได้ประตูตีเสมอ แต่ก็นั่นแหละคุณจะหยุดทีมอย่างลิเวอร์พูลที่มีผู้เล่นยอดเยี่ยมทุกตำแหน่งได้ยังไง มิเชล รีดรายงานว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กับ เก้า เกมหลังสุดทุกรายการของเขากับลิเวอร์พูลปะทะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตู ปะทะลูตันทาวน์ สอง แอสซิสต์ ปะทะเชลซี ปะทะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง แอสซิสต์ ปะทะสปาร์ตาปราก หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ปะทะแมนซิตี้ หนึ่ง ประตู ปะทะแมนเต็ด หนึ่ง ประตู ปะทะไบรตัน หนึ่ง แอสซิสต์ ปะทะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตู แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นกองกลางลิเวอร์พูลคนแรกที่ทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ หก นัดติดต่อกันในทุกรายการ นับตั้งแต่สตีเวนเจอราร์ดเคยทำเอาไว้ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม กลายเป็นมิดฟิลด์ที่ทีมหงส์แดงขาดไปไม่ได้แล้วเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง ยิ่งเล่นยิ่งแสดงศักยภาพ และความเป็นคลาสฟุตบอลระดับโลกออกมาเรื่อยๆให้เห็น จนถึงตอนนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วว่าแม็กอลิสเตอร์คือการซื้อตัวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทีมลิเวอร์พูลและในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นี่คือกองกลางที่ทีมลิเวอร์พูลตามหามาตลอด ครบเครื่องเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง เล่นเกมรับได้ดี ส่งบอลแม่นยำ มีเซนส์เล่นเกมรุก มี killer pass ที่ยอดเยี่ยม พักบอลได้ด้วย ยิงฟรีคิกได้ดี ยิงจุดโทษได้เยี่ยม และลูกยิงไกลที่ทรงพลังแบบนี้ มันทำให้คุ้นตาเลยนะครับ เกือบ สอง เดือนเต็มที่เขาไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากมีปัญหาตรงข้อเท้า แล้วการกลับคืนสู่สนามเกมเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำให้เห็นว่าเคอร์ติสโจนยังเล่นได้ไหลลื่น ไม่มีสภาพเหมือนคนเพิ่งหายเจ็บ จริงครับว่าผลงานของเขาดูไม่ได้โดดเด่นเหมือนอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แล้วก็ไม่ได้มีชื่อเป็นคนแอสซิสต์อย่างที่แอนดรูโรเบิร์ตสันทำ อย่างไรก็ตามการเล่นโดยรวมการสัมผัสบอลความตื่นตัวและการเข้ากับทีมได้อย่างลงตัว ถือเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเขาไรอันกราเฟนแบกที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ยังดูจับจังหวะการเล่นไม่ค่อยได้ แต่สำหรับโจนสามารถคุมเกมได้ดี รวมถึงพยายามพาบอลบุกขึ้นหน้าในช่วงแค่ ยี่สิบ นาทีที่อยู่ในสนาม โจนมีจังหวะผ่านบอล สามสิบเอ็ด ครั้งน้อยกว่ากราเฟนแบกเพียงแค่ สอง หน และผ่านบอลเข้าเป้าเป็นจำนวนถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะเป็นตัวสำรองที่มีประโยชน์มากๆในเกมกับแมนยูไนเต็ด ถามว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อทีมมากกว่าด้วยซ้ำหากได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ว่าแต่เขาจะแทนใครดีล่ะ กรณีวาตารุเอนโดฟิตพอลงสนาม เป็นคำถามที่เจอร์เก้น คล็อปป์คงต้องปวดหัว ที เอ็น ที Sport รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงวาตารุเอนโด เราทำการตัดสินใจให้เขาพักในเกมนี้ และเขาก็ได้พักเต็มที่แล้ว เขาใช้ร่างกายมาหนักมากจากที่ผ่านมา เกมนี้เขาสมควรได้พักแบบเต็มที่ และแน่นอนมีโอกาสที่ดีที่เขาจะกลับมาในเกมที่เราจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้เราพักเขาแล้ววันนี้เขาน่าจะมีโอกาสลงเล่นได้ แต่เราตัดสินใจให้เขาพักดีกว่า เพื่อโอกาสที่ดีสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้ จากสิ่งที่คล็อปพูดถึงเอ็นโดนี่รู้เลยว่าเขามีความสำคัญต่อทีมมากแค่ไหน เกมนี้ไม่มีเขาแม้ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะทำหน้าที่ได้ดีก็ตาม แต่มันก็ขาดขาดอะไรไปอย่างหนึ่งจริงๆนะครับ คล็อปเลือกที่จะเก็บเอ็นโดเอาไว้ในศึกใหญ่วันอาทิตย์นี้ เพราะเขามีความสำคัญต่อทีมจริงๆ เกมเปิดโลก รองเทรนเผยฟอร์มเจ๋งสุดนัดชิงแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฟูลแบ็กเท้าช่างทองของลิเวอร์พูลยอมรับ ฟอร์มที่ดีที่สุดของตนก็คือแมตช์หงแดงแพ้ราชันชุดขาว เรอัลมาดริด หนึ่งต่อสาม ในรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี นับตั้งแต่ถูกดึงขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบหก และมีส่วนสำคัญในการช่วยให้หงแดงประสบความสำเร็จมากมายในช่วงที่ผ่านมา อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งถูกขยับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ให้กับทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมชาติอังกฤษเมื่อปีที่ผ่านมา เปิดใจเกี่ยวกับฟอร์มที่ดีที่สุดของตนว่าในเกมรอบชิงชนะเลิศครั้งแรกที่แพ้เรอัลมาดริด หนึ่งต่อสาม ปี สองพันสิบแปด มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม ผมคิดว่านี่คือจุดสูงสุดในวงการฟุตบอลและผมรู้สึกผ่อนคลาย แม้เราจะแพ้ในเกมนั้นก็ตาม อย่างน้อยผมก็รู้ตัวเองว่าผมสามารถโชว์ฟอร์มได้ในระดับนั้น หลังลงไปสู้กับสุดยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดซึ่งคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ สาม สมัยติดต่อกัน อย่างไรก็ตามในปีถัดมาลิเวอร์พูลสามารถคว้าโทรฟี่บิ๊กเอียร์สมัยที่ หก มาครอบครองได้สำเร็จ จากการชนะไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ สองต่อศูนย์ นัดชิงเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยรองเทนสร้างชื่อกระชอนจากการมีส่วนสำคัญนำหงแดงพลิกนรกชนะบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศ และกรุยทางไปสู่ความสำเร็จแชมป์ในที่สุด ในแง่ของเกมอื่นๆผมอยากบอกว่าเป็นแมตช์พบบาร์ซ่าในบ้านตามด้วยเกมเยือนพบเลสเตอร์ซิตี้ช่วงบ็อกซิ่งเดย์ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เราคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ ฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย เดวิดออสตินจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าการเจรจาเบื้องต้นระหว่างตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลกับเอเย่นต์ส่วนตัวของรูเบนอโมริมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในช่วงที่ผ่านมาอโมริมอยู่ในความสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่พวกเขามองหาตัวแทนของเจอร์เก้น คล็อปป์แล้ว และลิเวอร์พูลก็เป็นทีมเต็งมาตลอดไม่ใช่บาร์เซโลนาอย่างที่เป็นข่าวกันก่อนหน้านี้อโมริมชื่นชอบพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างมาก เขามองว่าที่นั่นคือลีกที่มีความท้าทายมากที่สุดในโลกเวลานี้ณตอนนี้เข้าใจได้ว่าอโมริมนั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนประมาณ สิบ ล้านยูโร เดียริโอสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนรายงานว่าสาเหตุหนึ่งที่บาร์เซโลนาต้องถอยออกจากการคว้าตัวรูเบนอโมริมกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องการจ่ายค่าฉีกสัญญาอย่างเดียว แต่พวกเขาเชื่อว่าเขากำลังเตรียมที่จะย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้อโมริมตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตลอดจากที่ผ่านมา และแน่นอนว่าเขาเองก็มีความสนใจอย่างมากที่จะขอรับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เตรียมอำลาทีมลิเวอร์พูลไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ดูเหมือนสื่อจากสเปนเองก็ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งที่คว้าตัวรูเบนอโมริมมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปนะครับ ฟุตแมกกาโตสื่อของฝรั่งเศสระบุลิเวอร์พูลเปิดฉากคุยกับรูเบนอโมริมเพื่อให้เขามาเป็นนายใหญ่คนใหม่แล้วโดยเจ้าตัวสนใจจะมาทำงานให้หงแดงด้วยตลอดช่วงที่ผ่านมาอโมริมคือหนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวกับเก้าอี้กุนซือของลิเวอร์พูลภายหลังเจอร์เก้น คล็อปป์จะบอกลาหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกระแสข่าวของอโมริมกับทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์รุนแรงขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพราะชาบี้อลอนโซคนที่เคยเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลเลือกที่จะอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไป สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าอโมริมสนใจที่จะมาทำงานในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์เช่นกันแถมที่จริงเอเย่นของเขาก็เป็นคนเดียวกับนายหน้าของหลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียด้วย แต่ตอนนี้อโมริมอยากมุ่งมั่นกับการพาสปอร์ติ้งประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อนจากการที่ตอนนี้ทีมกำลังมีลุ้นแชมป์ลีกทางนี้สัญญาของอโมริมกับสปอร์ติ้งมีเงื่อนไขด้วยว่าทีมจากต่างแดนที่อยากได้เข้าไปร่วมทัพนั้นสามารถจ่ายค่าฉีกสัญญาได้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ